พอมีข่าวนี้ออกมานักข่าวเมื่อวานนี้ก็ไปอยู่ที่ทำเนียบเพราะว่าก็มีการประชุมคณะรัฐมนตรีไปถามนายกเศรษฐาว่าเห็นข่าวนี้หรือยังแล้วก็ต้องถามนายกด้วยว่าโอ้ยพอมีเนี่ยข่าวนี้เกิดขึ้นมีคนไปโพสต์ขู่ฆ่าจะต้องเพิ่มมาตรการในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยไหมเนี่ยนะฮะทางนายกเองบอกนะฮะว่าเห็นข่าวนี้แล้วท่านผู้ชมครับเห็นข่าวนี้แล้วแล้วก็ให้เป็นไปตามกฎหมายนะครับบอกว่ารัฐบาลเนี่ยต้องฟังเสียงของประชาชนมีคนไม่พอใจหรือไม่สบายใจหรือมีคนแนะนำมาเราก็ต้องฟังแต่ขอให้ติชมกันเป็นการสร้างสรรค์ดีกว่าเพราะว่าถ้าเป็นการคุกคามเมื่อไหร่ก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับเห็นได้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 ทราบอยู่ครับก็เป็นตามกฎหมายครับผมว่าเราเป็นรัฐบาลเนี่ยนะครับเราก็ต้องรับฟังความคิดเห็นของประชาชนนะครับมีคนไม่พอใจมีคนไม่สบายใจมีคนแนะนำมาเราก็ต้องฟังนะครับแต่ขอให้ติชมอย่างเป็นการสร้างสรรค์มากกว่านะครับเป็นการคุกคามนี่ก็คงต้องว่ากันไปตามกฎหมายนะครับยังไม่มีการสั่งผมเชื่อว่าทีมรักษาความปลอดภัยได้ดูได้ดูดีอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดต้องมีการเพิ่มเขาก็จะเพิ่มเอง
และพอนักข่าวถามว่าจะต้องยกระดับการรักษาความปลอดภัยไหมทางนายกก็บอกนะครับว่ายังไม่มีการสั่งไปก็เชื่อว่าทีมรักษาความปลอดภัยก็ที่ดูอยู่เนี่ยก็ดีแล้วถ้าเกิดจะต้องมีการเพิ่มมาตรการเพิ่มจำนวนของบุคลากรที่มาดูความปลอดภัยเนี่ยเดี๋ยวก็คงจะมีการเพิ่มมาเองนะฮะก็ตัวเองก็คงจะไม่ได้มีการไปสั่งให้เพิ่มอะไรถ้าจะเพิ่มเนี่ยเขาก็จะเพิ่มเองเนี่ยนะครับ